สำหรับล่าสุดนะคะมีแถลงการณ์นะคะจากทางทำเนียบขาวนะคะในสหรัฐอเมริกาค่ะก็มีการระบุว่าประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะได้มีการกำหนดจัดรัฐพิธีศพอดีตประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์นะคะในวันที่ 9 มกราคมด้วยค่ะซึ่งในวันดังกล่าวนะคะจะเป็นการไว้อาลัยโดยทั่วประเทศค่ะคุณผู้ชมจะมีการลดธงชาตินะคะครึ่งเสาค่ะในสถานที่ราชการนะคะแล้วก็รวมถึงนะคะต้องมีการนำในเรื่องของการจัดการตรงนี้นะคะอย่างทั่วประเทศแล้วก็ครบถ้วนด้วยค่ะโดยนายคาร์เตอร์นะคะมีการถึงแก่อสัญกรรมนะคะในที่นี้เนี่ยเมื่อวันที่ 29 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะแล้วก็ต้องบอกว่าในช่วงวัย 100 ปีด้วยค่ะก็ต้องถือว่าอายุค่อนข้างมากเช่นเดียวกันนะคะโดยจะมีการเคลื่อนย้ายศพนะคะของนายคาร์เตอร์รอบเมืองเพลนนะคะในรัฐจอร์เจียด้วยนะคะซึ่งเกิดขึ้นละในวันที่ 4 มกราคมที่ผ่านมานั้นนะคะก็ต้องถือว่าที่รัฐจอร์เจียเนี่ยเป็นบ้านเกิดนะคะก่อนที่จะยังไปที่ฟาร์มเกษตรซึ่งเป็นบ้านสมัยเด็กของอดีตนายกคาร์เตอร์ด้วยนะคะและในวันที่ 4 มกราคมที่ผ่านมานะคะก็มีการจัดขบวนเคลื่อนย้ายศพของนายคาร์เตอร์นะคะรอบเมืองเพลนค่ะที่รัฐจอร์เจียนะคะซึ่งเป็นบ้านเกิดนะคะก่อนที่จะมีการย้ายไปที่ฟาร์มเกษตรซึ่งเป็นบ้านสมัยเด็กของเขาค่ะและมีการเคลื่อนขบวนต่อไปที่เมืองแอตแลนตาค่ะจากนั้นค่ะจะมีการจัดตั้งศพนะคะของนายคาร์เตอร์ค่ะที่มูลนิธินะคะที่เขามีการก่อตั้งขึ้นค่ะและในวันที่ 7 ที่ผ่านมานะคะก็จะมีการเคลื่อนศพไปด้วยนะคะที่กรุงวอชิงตันนะคะเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาที่มหาวิหารแห่งชาติในกรุงวอชิงตันด้วยนะคะแล้วก็เรียกว่าจะมีการนำไปฝังนะคะที่เมืองเพลนนะคะซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขาเช่นเดียวกันค่ะซึ่งก็นี่ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวสำคัญนะคะของสหรัฐอเมริกาด้วยก็จะเห็นได้ว่าเขาค่อนข้างที่จะให้เกียรตินะคะแก่คนที่เป็นอดีตประธานาธิบดีมากๆเช่นเดียวกันค่ะทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะในรายการเล่าเรื่องข่าวของเราค่ะคุณผู้ชมทั้งในไทยและก็ต่างประเทศด้วยค่ะและก็ยังรวมถึงวันนี้เรามีสินค้าที่น่าสนใจค่ะจากช่อง 13 สยามไทยมาฝากคุณผู้ชมด้วยต้องขอบคุณที่ติดตามและไปรับชมกันต่อเลยดีกว่าค่ะ